สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของคุณครูแม่เหมียวเด้ออันนี้ปั่นจักรยานไปกับกะทิน้อยนะคะ ลงทง <laughs> ทุกวันทุกวันทักทายยามเช้าอากาศดีดีนะคะ ปลอดโปร่งนะคะ วันนี้ก็จะไปทำงานใส่ชุดเสื้อเหลืองเสื้อสีเหลืองเนาะเพราะว่ามื้อนี้มีกิจกรรม ของสถานทูตเพิ่นเนาะค่ะ อยู่โรงเรียนมีหลายๆโรงเรียนค่ะ มาร่วมกิจกรรมวันนี้กับถือว่าทำหน้าที่เป็นวิทยากรนะคะ ให้ความรู้เพิ่นแต่เช้าแต่เสี้ยวแต่งตัว นะคะ อันนี้ก็กิจวัตรประจำวันนึ่งข้าวเช้าเรียบร้อยได้ตอนนี้บ้านเจ็ดโมงซ้ำ <laughs> นึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวเรียบร้อยนะคะเพราะว่าเขาจะไปแต่เช้า ดีใจอ่าบรรยากาศดีๆตอนเช้าแบบนี้ล่ะตอนยามมื้อเช้าแต่ละแต่ละมื้อแต่ละมื้อพากะทิลงทงลงเล่น นะคะทักทายยามเช้าป๊าดเนาะค่ะก็ไปเบิ่ง คลิปนั่นคลิปนี้คุณครูก็ไปเบิ่งข่าวหนึ่งเป็นข่าวเศร้า ที่ว่าหยังก็สามสามแม่ลูกเพิ่นเสียชีวิตในในบ้าน ที่บอกว่า อ่า เตรียมตัวมีมาลัยที่จะเตรียมสวัสดีวันแม่ เสร็จแล้วบัดนี้ก็ เพิ่น ไปสืบมาเนาะทางตำรวจทางหยังเพิ่นไปสืบมาก็บอกว่าได้รับสารพิษ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นไปซื้อไอ้ โซดาไฟ หลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินเนาะโซดาไฟนี่คุณครูเคยเอามาให้นักเรียนเบิ่งให้เห็นถึงความอันตราย แค่หยิบแค่เกล็ดน้อยๆเกล็ดเดียวนะคะ ทักทายก่อนเด้อทักทายอ่ะที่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  ค่ะทักไอ้หยังก็หยิบเกล็ดหนึ่งเกล็ดเดียว เอาใส่มือไปมันสิแสบร้อนมากๆเลยเลยค่ะ ให้เคยเห็นหน่อยเห็นว่านี่คืออันตรายของมัน เพราะฉะนั้นว่า เวลาใส่ต้องระมัดระวังต้องมีความรู้ต้องศึกษาอย่างดีนะคะ เด็กน้อยนี่ห้ามห้ามเล่นห้ามใส่อันนี้คุณครูก็เคยเคยบอกนักเรียนไว้ บัดหานี่เห็นข่าวตัวเดียวออกมาโอ้ยสะท้อนใจเนาะค่ะอันนั้นคือความค่ะเกิดคนใส่เองนะกับความรู้เท่าบ่ถึงการนะไปซื้อในร้านในร้านก็บอกอยู่ว่าห้ามใส่กับยาล้างท่อกระจัดท่อความเป็นกรดเป็นเบสทั้งสองอย่างรุนแรงมันบอก โซดาไฟนี่บางทีเขาจะเอาใส่ในผงซักผ้าแม่นบ่คะในในผงซักผ้าบ้านเฮาที่เฮาใส่ใส่ทุกๆมื้อนี่แหละค่ะ ก็คือ อ่า มีสภาวะเป็นเบสนะคะบางทีบางคนเฮาซักผ้าไปบางทีบางทีเฮาแสบมือใส่ออกร้อนมือก็เพราะว่าไอ้ตัวนี้แหละค่ะที่เขาว่าแพ้ผงซักผ้าแพ้ผงซักผ้า นะคะนั่นก็เลยเฮ็ดให้ เขาบอกเพิ่นอ่าเนาะสองสาร อ่าหยังก็ น้ำยาล้างท่อ อุดตัน แล้วก็โซดาไฟตัวเนี้ย ท่อน้ำล้างท่อเป็นกรดอย่างแรง ไอ โซดาไฟนี่เป็นเบสอย่างแรงสองอันนี้เจอกันปุ๊บมาทำปฏิกิริยาเคมีกัน นะคะทำปฏิกิริยาเคมีกันจะเกิดแก๊สพิษได้คือแก๊สคอแก๊สคลอรีน แก๊สคลอรีนนี่ก็คือเวลาเราสูดดมเข้าไป ถ้าเกิดเราได้รับแบบตรงๆแบบรุนแรงมากนี่ หลอดลม หลอดอาหารเนี่ยค่ะ มันจะเฮ็ดให้เกิดการเป็นแผลพองขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าคือบางคนกินเข้าไปนี่โอ้ก็บ่ต้องเว้าถึงเลยหลอดอาหารต่างๆบางคนเป็นดังคือว่าหลอดอาหารเวลาเราเฮาหายใจ คือเฮาหายใจได้ทั้งปากและทั้งจมูกบางทีมันที่มันล่มเข้ามาก็ได้รับอันตรายโอ้ยคุณครูฟังแล้วล่ะรู้สึกแบบย้านเนาะเพิ่นก็สิได้รับแก๊สพิษนั่นล่ะค่ะสิคือสิซอยกันนี่ล่ะฉุนอย่างแรงเห็นข่าวมาตำรวจเข้าไปไปเข้าไปเบิ่งเหตุการณ์ก็ยังกินยังเหม็นยังฉุนอยู่เพราะฉะนั้นค่ะให้ระมัดระวังฟังข่าวแล้วก็สะท้อนใจในมื้อวันแม่นำเนาะค่ะ สงสาร <laughs> ค่ะอีกอย่างก็ไปเบิ่งแข่งกีฬาสีค่ะเพิ่งมีอ่าเพิ่งมีโอกาสได้ย้อนไปเบิ่งสีนั่นสีนี่เพิ่นเดินพาเหรดเนาะของอ่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับหยังก็สาวน้อยลำเพลินโชว์เพิ่นแข่งนำกันโอ้ยก็ม่วนนำศิลปินเพิ่นเด้เพิ่นพากันเป็นเอออยากใส่ชุดหยังเพิ่นก็พากันใส่แบบงามเนาะค่ะเฮ็ดโอ้อลังการอยู่เด้ดนตรงดนตรีบ่มีก็บ่เพิ่นบอกว่ามีดนตรีในหัวใจซั่นเออก็แม่นความเพิ่นอยู่ดอก <laughs> นะคะถือป้ายถือเป้ยเห็นผู้อันเมื่อวานก็ได้ลูกสาวเนาะลูกสาวมานะนะคะมามารินีบ่คะเออโอ้น่ารักเนาะใส่ชุดของมิสแกรนด์สวยๆๆค่ะก็บ่แม่นแค่มานะเนาะอีกหลายๆคนก็คือสวยงามเอารถฮงรถแห่เขามาใส่แต่งตัวอลังการถือป้ายนั่นป้ายนี่ขวัญใจนี่ขวัญใจนั่นโอ้ยไปเบิ่งเขาเจ้าแข่งกีฬากับภาษาเด็กน้อยวัยรุ่นเนาะหลายๆคนมันก็สิม่วนน่ะนะคะม่วนนะคะเจ้านะคะคุณครูคือกันนะเวลาแข่งกีฬาสีเด็กน้อยกับพ่อเบิ่งเด้ทั้งเบิ่งทั้งหัวเล่นเป็นแน่บ่เป็นแน่เพราะว่าพวกของพวกนี้มันต้องใช้การฝึกฝนการฝึกฝนอ่าฝึกหัดมาตลอดหน่วยการดีเบิดซุคนแต่ว่าบ่มีแฮงเพราะว่าบ่ได้ออกกำลังกายเป็นประจำแบบนี้นะคะอยู่โรงเรียนคือกันนักเรียนไปเสิร์ฟวอลเลย์บอลก็บ่ข้าม <laughs> แต่ว่าก็ม่วนก็เฮไปเฮมาเนาะเพราะว่าเขาก็ถือว่าเล่นเพื่อความสนุกสนานความเพลิดเพลินจังซี่นะคะอ่าไปเห็นเงาะเงาะน้อยไปชักเขย่อบ่กีฬาชักเขย่อม่วนๆเด้อยู่โรงเรียนคือกันแข่งกีฬาโบราณเฮานี่เนาะเออเป็นลมเป็นแล้งแกล้งเป็นลมจังซี่เนาะค่ะโอ้ยเงาะเอ้ยจะแม่นเนาะคันได้ว่าคนดื้อแล้วก็ดื้อบ่สุสถานการณ์นั่นล่ะเนาะเอออากาศดีๆค่ะเห็นบ่รอบๆนี่แต่ว่ายามมื้อแลงนี่ย่างบ่ได้เลยยุงค่ะคุณครูต้องทายากันยุงลงมาเวลาลงมาก็สิพาเพิ่นมาเล่นเพิ่นบ่ค่อยสำบายกะทิน้อยก็ว่านก็ไปหาหมอก็สงสารเรียนค่อยๆเนาะอายุหลายสิบเจ็ดปีแล้วค่ะสิบเจ็ดปีอันปีใหม่นี่ค่ะใกล้ๆละให้กำลังใจเพิ่นให้กำลังใจทุกคนเลยค่ะแต่ละมื้อแต่ละมื้อขึ้นมาแม่ก็แก่โตลงไปก็ต้องให้กำลังใจเพิ่นหมาก็แก่ก็ให้กำลังใจเพิ่นประคับประคองเจ้าของคุณครูแม่เหมียวนี่ต้องดูแลเจ้าของกับเจ็บป่วยบ่ได้เพราะว่าต้องดูแลคนสูงวัย <laughs> บ่ว่าจะเป็นหมาบ่ว่าจะเป็นคนแมวก็อายุแปดปีเก้าปีได้แมวก็ได้นะคะก็มื้อนี้ก็จะไปส่งลูกสาวอยู่สนามบินแล้วก็ไปเฮ็ดกิจกรรมทางโรงเรียน พ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนที่เพิ่นเจ็บไข้ได้ป่วย ก็อยากให้เพิ่นหาย อยากให้เพิ่นแข็งแรงมาเล่นมาคุยกันกับคุณครูยามมื้อแลงม่วนๆเว้าได้เบิดทุกเรื่องทุกราวนะคะเว้าเรื่องหมาก็ม่วนเว้าเรื่องแมวก็ม่วนเว้าเรื่องหมอลำก็ม่วน เพราะว่าเฮาบ่มีหยังในจิตใจเนาะค่ะ มีความสุขต่อเติมกันไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อเพราะฉะนั้นบางทีคุณครูมาเฮ็ดคลิปเว้าหันเว้านี่ก็คืออยากให้กำลังใจทุกคนบ่ว่าจะเป็นศิลปินเออ ไปเบิ่งคลิปหนึ่งของคุณย่าเพิ่นถ่ายเนาะบ้านของเพิ่นเปิดไฟเปิดฟืนบ้านพลังรัก ดีใจนำน้องค่ะนะคะ ทุกมื้อทุกวันการเติบโตของเพิ่นบ่ว่าจะเป็นทางด้านการแสดงความเป็นอยู่ของเพิ่นในครอบครัวของเพิ่นดีขึ้นนะคะ ก็อยากอ่ายินดีให้กำลังใจเพิ่นนะคะก็รักษาคุณงามความดีเจ้าของพัฒนาผลงานเจ้าของ ให้พ่อแม่ฮักหอมไปแบบนี้ล่ะเนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คืออ่าความสำเร็จที่ต้องเกิดจากตัวตนบ่มีผู้ใดสร้างให้นะคะ ความฮักความแพงเกิดขึ้นมาได้เพราะว่าเฮ็ดตัวน่ารักพ่อแม่ก็สิฮักก็สิแพงนะคะน้ำใจที่เพิ่นมีต่อก็มวลชนต่ออ่ากิจกรรมต่างๆ เห็นเพิ่นอ่าแข่งกีฬาสีกับร่วมกันกับพ่อแม่ เอฟ ซี บ่ให้ทุนสนับสนุนหนึ่งหมื่นบาทก็ดีใจเนาะเพราะว่าเราใครกว่าหมู่มีพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นให้รางวัลคู่มือคู่มือสิเฮาก็พอจะคืนสู่หมู่พวกให้มันสนุกสนานในในในการทำกิจกรรมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ มื้อนี้บ่ได้มื้อนี้เบิดไปมื้อใหม่ก็หาใหม่เนาะนี่คือสัจธรรมก็ให้กำลังใจเด้อยายเวอร์เมื่อวานยายเวอร์ก็ทักทายมาหาคุณครูมาสวัสดีวันแม่นะคะ สวัสดีวันแม่ก็บอกว่าเพิ่นบ่สำบายป่วยนะคะ คุณครูก็สงสารเห็นใจก็ให้กำลังใจเพิ่นไปคือกันนะคะ เพราะว่าบางทีความทุกข์ยากความลำบาก เพิ่นคิดพ้อเฮาก็ถือว่าดีใจแล้วล่ะ คุณครูก็ให้ได้เล็กๆน้อยๆนะคะยายเวอร์ก็ได้ให้แต่ว่าก็ให้ดูๆเอานะคะ เพราะว่าเพิ่นอ่าป่วยมือบวมเท้าบวมคิดพ้อเวลาคุณยายเพิ่นเป็นนี่ล่ะนะคะเท้าบวมเพิ่นก็ย่างบ่ได้ไปบ่ได้เพิ่นไปกินต้มไก่ก็ต้องระวังเด้อเจ้าของเป็นโรคเกาต์ยายเวอร์เพราะว่าอีกจักหน่อยก็เปิดฤดูกาลมาป่วยมาบ่สิแสดงบ่ได้ เห็นจ่อยเห็นผอมเอาให้กำลังใจทุกคนสุขสันต์วันแม่ย้อนหลังมื้อหนึ่งนะคะที่จริงมื้อวานก็เว้าไปแล้วล่ะนะคะคุณครูก็อยู่กับคุณแม่ทุกมื้อทุกมื้อก็เลยมีวันแม่ทุกวันนะคะก็ให้รางวัลเพิ่นไปนะคะ เป็นกำลังใจบ่ได้ซื้อหยังดอกเพิ่นว่าเอาก็ให้ถือไว้เพื่ออยากทำบุญทำทาน อยากให้ทิปหมอหลอกหมอลำคุณครูว่าก็ได้ <laughs> เอาทักทายไปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อโชคดีมีชัยมีความสุขในการทำงาน ทักทายไปเพียงแค่นี้นะคะฮอดเฮือนพอดีเด้อค่ะนี่สวัสดีค่ะ